จัดอันดับซีรีส์เกาหลี Original Netflix ที่ on air ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา เรื่องไหนชอบมากที่สุด เรื่องไหนชอบน้อยที่สุด มาดูกันค่ะว่าดิฉันจะเรียงลำดับเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดดูนะคะ ครึ่งปีแรกของปี 2024 นี้นะคะ มีซีรีส์ Original Netflix สัญชาติเกาหลีเนี่ย stream กันถึง 9 เรื่องเลยนะคะ ทั้ง 9 เรื่องก็จะมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ นี่ในรูปข้างๆนี้นะคะให้ทุกคนแบบว่าจ้องดูกันก่อนว่าเฮ้ยเรื่องนั้นเรื่องนี้ดูกันครบหรือยัง เรื่องนั้นฉันชอบที่สุดเรื่องนี้ฉันไม่ค่อยชอบเลยยังไงนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากลำดับที่ 9 ไปจนถึงอันดับที่ 1 นะคะ มาดูค่ะว่าดิฉันจะจัดอันดับให้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็บอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นใครคิดเห็นต่างกันยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ 9 ค่ะ ดิฉันยกให้กับเรื่อง Goodbye Earth ค่ะ Goodbye Earth นะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่มาพร้อมคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องราว 200 วันก่อนโลกแตกฟังแค่นี้คือน่าสนใจมาก แต่พอเอาเข้าจริงๆ ซีรีส์ไม่สนุกเลยอะ <laughs> ทั้งๆที่แบบมันมีปมที่น่าสนใจ มันมีพล็อตที่แบบดูน่าจะทำให้สนุกได้ไม่ยาก แต่กลายเป็นว่าผิดไปจากที่คาดไว้หมดเลยอะมันกลายเป็นซีรีส์แนวดราม่าปรัชญาตัวละครมาคร่ำครวญปรงต่อชีวิตกันไม่ได้มีความขวนขวายที่จะมีชีวิตกันอยู่ต่อเอาชีวิตรอดอะไรยังไงเลย ทุกอย่างดูแบบเคว้งคว้างมาก จนทำให้เรารู้สึกว่าฉันต้องลุ้นกับอะไร ฉันต้องติดตามตรงไหนอะไรยังไงเอ่ยเนาะซึ่งพยายามเปลี่ยนมุมมองหลายมุมมองมากๆตอนดูนะ พยายามมองว่า ตอนแรกก็พยายามจะมาดูเอาความระทึกขวัญแต่แบบอ้าวมันไม่ใช่มันเป็นแนวดราม่าปรัชญาอะก็เลยเปลี่ยนเลนส์มาเป็นแนวนี้ดู มันก็ยังไม่ใช่จุดที่สนุกอะตัวละครทุกตัวดูแบบไร้ทิศทางมากๆเลยอะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องลุ้นอะไรไปกับใครยังไงรู้สึกว่าเสียดายมากๆทั้งๆที่แบบว่านักแสดงทำหน้าที่ได้ดีมากพล็อตตั้งต้นมาดีมาก แต่ทุกอย่างมันล้มเหลวไปหมดเลย เราเลยรู้สึกเสียดายสำหรับเรื่องนี้มากๆ อันดับที่ 8 นะคะ ยกให้ hierarchy ค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าเสียดายมาก เพราะว่าเราชอบนักแสดงหลายคนเลย แล้วมันเป็นแนวที่เราชอบด้วยคือเป็นแนว high school มีความระทึกขวัญอะไรอย่างนี้เข้ามา มีเรื่องของลำดับชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นส่วนผสมหลาย ๆ อย่างที่แบบที่เราชอบแล้วก็ที่มันทำให้สนุกได้ไม่ยาก เพราะว่าแนวๆนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกไง มันก็มีแบบก่อนหน้านี้ก็ทำมานักต่อนักแล้วอะซึ่งก็ไม่เผื่อใจคิดว่าสนุกแน่แต่กลายเป็นว่าไม่ค่อยสนุกอะ <laughs> คือถามว่ามันก็ดูได้มันก็ดูได้แบบเพลินๆ เพราะว่าเขาวางปมมาตอนแรกน่าสนใจมากๆ แบบว่าอุ๊ยตัวละครมีความแซ่บมีเรื่องของดราม่าความสัมพันธ์ มีความชู้สาวโน่นนี่นั่น มีเรื่องการบูลลี่ในโรงเรียน มีการแก้แค้นอะไรเงี้ย คือปมวางมาแบบเข้มมากๆ แต่พอดำเนินเรื่องไปปุ๊บ คือทุกอย่างแบบว่าความเข้มทุกอย่างคือจางมากนะคะตัวละครแบบไม่เห็นจะแก้แค้นกันเลยอะ แล้วกลายเป็นว่ามาขิงแย่งผู้หญิงกันคือแบบว่ามันไม่ใช่อะตัวละครบางตัววางต้นเรื่องมาร้ายมากแต่อยู่ดีๆอ้าวพลิกกลายเป็นดีซะอย่างนั้นคือแบบความแซ่บทุกอย่างที่วางเอาไว้อ้าวสูญหายมลายไปสิ้นเลยอะมันเลยแบบเสียดายอะมันน่าจะสนุกได้นะแนวเนี้ยแต่ทุกอย่างมันไปไม่สุดสักทางเลยอะก็เสียดายเนาะนักแสดงหลายๆคนอย่าง lee chae min ดิฉันชอบมากบทก็แบบว่าไม่ได้ชวนให้เอาใจช่วยเลยอะเลยรู้สึกแบบ fail อะเรื่องนี้อะทั้งๆที่แบบตอนแรกกะจะเชียร์สุดๆเลยแต่ว่าทุกอย่างออกมาแบบผิดคาดไปหมดเลยอันดับที่ 7 ค่ะ The Bequeathed ค่ะ เรื่องนี้เขาโปรโมทว่าทีมผู้สร้าง Train to Busan อะไรอย่างงี้เนาะเราก็แบบเฮ้ยคาดหวังและความระทึกขวัญและพล็อตเรื่องคือแบบว่าได้รับมรดกสุสานซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์เลวร้ายอะไรเงี้ยคือแบบเชี่ยตายแล้วต้องมาแนวสยองขวัญอะไรแน่นอนสรุปคือไม่ใช่สยองขวัญไม่มีอะไรที่มันแฟนตาซีใดๆทั้งสิ้นเลยทุกอย่างคือเป็นแนวระทึกขวัญสืบสวนนะคะสืบหาความจริงว่าเอ้ยเหตุการณ์เลวร้ายที่ว่านั้นมันมีต้นตอมาจากอะไรเนี่ยก็คือในแง่การสืบสวนเนี่ยเขาวางปมได้น่าสนใจเนาะแบบว่าอยู่ดีๆก็มีญาติจากไหนไม่รู้เอามรดกมาให้เราเราก็รับไว้แล้วจากนั้นก็เอาเกิดเรื่องราวเลวร้ายขึ้นเราก็แบบเอ้ยมันมีปมที่ชวนให้ตามชวนให้ลุ้นเยอะมากนะคะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกทำให้ซีรีส์มันไปได้ไม่สุดอะก็คือการดำเนินเรื่องมันออกจะเอื่อยไปหน่อยอะมันเอื่อยไปมากๆเลยแล้วตัวละครทุกตัวก็คือดูมีความอึนความแบบเอื่อยเฉอยกันหมดเลยอะมีอยู่ไม่กี่ตัวนั้นแหละที่แบบมาผสมโรงให้ซีรีส์มันดูมีสีสันขึ้นมาบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วมันดูเรื่อยๆไปนิดนึงอ่ะมันไม่ระทึกขวัญเร้าใจในแบบที่เราคาดหวังไว้ว่ามันจะแบบ Train to Busan อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดที่เราชอบมากๆเลยก็คือบทสรุปการเฉลยปมในช่วงท้ายนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนือความคาดหมายไปพอสมควรเลยมันเป็นบทสรุปที่แบบว่าทำให้ทุกอย่างในเรื่องดูสมเหตุสมผลแล้วก็พลิกแพลงไปในแบบที่เราคาดไม่ถึงซึ่งเรารู้สึกว่าตรงส่วนนี้ซีรีส์ทำได้ดีพูดง่ายๆคือตอนสุดท้ายสนุกสุด <laughs> ตอนแรกๆจนถึงกลางเรื่องเนี่ย เฉยๆมากแต่ว่าตอนสุดท้ายคือพลิกขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าenjoy ไปกับซีรีส์ได้นะคะถ้าซีรีส์แบบกระชับนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ความระทึกขวัญเร้าใจเข้าไปให้เยอะกว่านี้มันน่าจะสนุกได้มากกว่านี้เนาะก็แอบคิดว่าถ้าเรื่องนี้ทำเป็นหนังประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยเราว่าน่าจะ work กว่าเนาะแต่โดยรวมนะถือว่าโอเคเลยนะดีเลยเพียงแต่ว่าความสนุกอ่ะมันอีกนิดนึงแค่นั้นเลยอันดับที่ 6 ค่ะก็คือ gyeongseong creature ค่ะเป็นฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตมากนะคะตั้งแต่ทีมนักแสดงมีแต่ A-list ทั้งนั้นไปจนถึง production ที่แบบอลังการงานสร้างมากพล็อตเรื่องการต่อสู้กับปีศาจทดลองมีการย้อนยุคไปในช่วงญี่ปุ่นรุกรานโชซอนโอ้โหทุกอย่างคือแบบวางไว้อย่างน่าสนใจมากทุกอย่างคือ top form มากๆแต่กลายเป็นว่า ซีรีส์มันสนุกตามสูตรสำเร็จไปหน่อยไงทุกอย่างมันดำเนินตามสูตรสำเร็จคำว่าสูตรสำเร็จเนี่ยมองว่ามันเป็นข้อดีก็ใช่นะเพราะว่าก็ดูไปก็คือสนุกแน่นอนเพียงแต่ว่าสูตรสำเร็จที่ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เราคาดเดาได้ง่ายทุกอย่างมันเป็นไปตามล็อกที่มันแบบมันควรจะเป็นมันไม่ได้มีอะไรพลิกล็อกมากมายปมที่ซ่อนเอาไว้พอเฉลยมาอ้าวก็อย่างที่คิดเลยไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่อะไรเลยทุกอย่างคือเป็นไปตามนั้นเลยเนาะแม้แต่พล็อตเรื่องที่เล่าในยุคอาณานิคมญี่ปุ่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกาหลีเขาก็เล่ากันอยู่ซ้ำๆอยู่แล้วอะมันเลยไม่ได้มีความแปลกใหม่ในส่วนนี้อะแล้วก็ตัวละครสัตว์ประหลาดในเรื่องเนี่ยคือตอนแรกคือเขาปิดบังไว้แบบว่าเฮ้ยมันคือตัวอะไรน่าสนใจจังเลยแต่ว่าพอเฉลยมาปุ๊บมันก็ทำให้เสน่ห์ความลึกลับความน่าติดตามทุกอย่างมันก็ลดลงไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เหนือความคาดเดาของเราสักเท่าไหร่นักเนาะถามว่าสนุกไหมคือมันสนุกนะมันก็เป็นอะไรที่ดูได้แบบว่าเพลิดเพลินเนาะไม่ได้มีอะไรที่แบบรู้สึกแย่ไปกับซีรีส์สักเท่าไหร่เนาะคือแค่ในด้านของ production หรืองานแสดงเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาทำได้ถึงเขาทำได้ดีทีเดียวนะคะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจสำหรับเรานะคือสิ่งที่เขาจะเล่าในซีซั่น2เพราะว่าซีซั่น2นะคะจะเล่าเรื่องราวในยุคปัจจุบันคูณจากยุคอาณานิคมญี่ปุ่นข้ามมายุคปัจจุบันเลยคือมันข้ามมาได้ยังไงคือซีรีส์ทิ้งปมไว้ในซีซั่นแรกไว้น่าสนใจทีเดียวนะคะว่าแบบเฮ้ยปีศาจมันยังไม่ตายนะมันสามารถถ่ายทอดไปได้แต่ว่ามันจะเดินทางมาถึงยุคปัจจุบันได้ยังไงคือถ้าแบบว่ายุคโชซอนปุ๊บแล้วก็มายุคตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาอันนี้ก็ว่าไปแต่นี่คือจากอดีตแล้วก็ข้ามมาปัจจุบันเลยคือแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไงแล้วก็ยังใช้นักแสดงคนเดิมอีกเลยรู้สึกว่าซีซั่น2ดูมีอะไรที่น่าสนใจกว่าแล้วก็คาดเดาได้ยากเพราะว่าอย่างซีซั่นแรกเขาเล่าใน ประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคมญี่ปุ่นแล้วก็พอจะเดาได้เนาะว่าเป็นยังไงแต่ว่าพอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะหยิบเอาช่วงเวลาไหนหรือเหตุการณ์อะไรมาใช้หรือเปล่านะคะอันนี้คือน่าสนใจมากๆต้องมาติดตามกันสำหรับ gyeongseong creature ซีซั่น2นะคะก็จะ on air ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะของปีนี้นี่แหละอันดับที่5นะคะก็คือ A Killer Paradox ค่ะก็ชอบนะคะในแนวคิดของเรื่องในการที่เอาแนวซูเปอร์ฮีโร่นะคะมาตีความได้แบบแตกละเอียดมากๆเลยนะคะตั้งแต่ที่แบบว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงไหมแล้วเขามีพลังเพื่อช่วยผู้คนหรือยังไงนะคะแล้วก็มีเรื่องของผู้ช่วยฮีโร่ไปถึงคนที่เคยเป็นฮีโร่แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ก็ผันตัวไปเป็นอย่างอื่นแทนหรือว่าการพูดถึงการเป็นศาลเตี้ยว่าเอ้ยการออกไปฆ่าคนชั่วมันก็ดีแต่การฆ่าคนมันก็คือสิ่งผิดกฎหมายมันคือสิ่งที่ควรทำไหมเนี่ยคือประเด็นแยกย่อยต่างๆที่ซีรีส์นำมาพูดถึงซึ่งเกี่ยวข้องกับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสิ้นซึ่งจุดนี้เราชอบมากๆจุดที่ทำให้ซีรีส์มันยังไม่ได้ถึงในแบบที่เราคาดหวังไว้ก็คือในเรื่องของความระทึกขวัญอีกแล้ว <laughs> ก็มาในแนวเดียวกับ The Bequeathed เนาะเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเขาเล่าเรื่องแบบเอื่อยไปอะคือมันมีความระทึกขวัญในเรื่องเยอะมากที่น่าสนใจที่น่าสนุกเยอะมาก แต่การดำเนินเรื่องของเขามันแบบว่าอินดี้มากเลยอะแบบค่อยๆไป 1 2 3 4 แล้วก็ย้อนกลับไปเล่าอดีต แล้วก็ค่อยมาใหม่ 1 2 3 ย้อนไปนะคะ หรือแม้แต่ฉากระทึกขวัญอะไรต่างๆของเขาก็ใช้ฉาก slow motion เข้ามาทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นซีนที่แบบน่าจะดึงคนให้แบบลุ้นไปสนุกได้แต่กลายเป็นซีนแบบโชว์เหนือนะคะ ใส่ความ slow motion เข้ามาใส่ศิลปะงานภาพเข้ามามันเลยทำให้ความระทึกขวัญของเรื่องมันเจือจางลงไปพอสมควรเลยอะแต่ยังไงแล้วนะคะ ในเรื่องของบทอะค่ะ คือจุดแข็งมากๆของซีรีส์เรื่องนี้ เราเลยรู้สึกว่าโอเคมันยังเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราประทับใจได้มากอยู่ดีค่ะสำหรับ A Killer Paradox นะคะ ต่อมาคืออันดับที่ 4 ค่ะ Chicken Nugget ค่ะ หลายคนอาจจะยี้แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงให้อันดับที่ 4 เลยอะไรอย่างงี้เนาะก็เข้าใจนะคะที่หลายๆคนน่าจะไม่ชอบเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นแนว comedy กาวๆเลยอะซึ่งถ้า get มุกก็จะฮาแต่ถ้าไม่ get ก็จะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นมุก feel ความกาวอะไรอย่างเงี้ยทั้งเรื่องอะ แต่ว่าสำหรับเราเราไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้นเรารู้สึกว่าจุดนั้นมันเป็นจุดที่แบบมันแล้วแต่คนชอบอะหลายคนอาจจะเส้นตื้นแค่นี้ก็ตลกแล้วหลายคนอาจเส้นลึกอาจจะไม่ชอบก็พาลให้เกลียดตัวซีรีส์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเรานะจุดที่ทำให้เราชอบซีรีส์เรื่องนี้เลยก็คือการดำเนินเรื่องของเขาอะมันมีจุดมุ่งหมายชัดเจนแล้วก็เป็นการเดินเรื่องที่ไม่สเปะสปะคือมันมีความกาวความฮาอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าทุกความกาวของเขาเนี่ยเขาก็เป็นเหตุเป็นผลให้กับตัวของเขาเองนะคะว่าทำไมแบบมนุษย์ต่างดาวถึงมาโลกนี้ทำไมเครื่องนี้เป็นยังไงใช้งานยังไงก็คือมีเหตุผลรองรับในการกระทำของตัวเองทุกอย่างเลยนะคะถึงแม้มันจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นมุกกาวๆอะไรอย่างงี้เข้ามามีความบ้าบอสุดโต่งเนาะแต่ทุกอย่างมันก็มีเหตุผลของมันนะคะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงจุดเนี้ยเขาทำได้ดีเลยทำให้แบบตลอดทั้งเรื่องนะคะเรารู้สึกว่าสนุก enjoy นะคะแล้วก็ตื่นเต้นชวนติดตามเพราะว่ามันมีความแปลกอะไรมากมายให้เราต้องตามดูต่ออยู่เรื่อยๆนะคะก็เลยค่อนข้างประทับใจเรื่องนี้มากทีเดียวค่ะสำหรับ Chicken Nugget นะคะต่อมาอันดับที่ 3 ค่ะยกให้เรื่อง parasyte the grey ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นการดัดแปลงนะคะจากมังงะญี่ปุ่นเรื่อง Parasite เนาะซึ่งส่วนตัวไม่เคยอ่านหรือว่าไม่เคยดูต้นฉบับ original เนาะว่าเป็นยังไงนะคะก็เลยไม่รู้ว่าแบบดีกว่าหรือแย่กว่าหรือว่ายังไงแต่ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยทำได้อย่างกลมกล่อมลงตัวการดำเนินเรื่องเนาะสนุกนะคะมีความแฟนตาซีอะไรหลายๆอย่างให้เราติดตามเยอะแยะมากมายเลยรู้สึกว่าคือการเข้าสู่สำเร็จที่ทำได้อย่างน่าประทับใจ คือมันจะมาในแนวเดียวกับ gyeongseong creature เนาะที่เล่าเรื่องตามสูตร แต่ว่าทุกอย่างดูสนุกดูน่าติดตามมากกว่า แล้วก็ไปได้สุดเนาะอย่างเช่นเรื่องของแอคชั่นเรื่องของแฟนตาซีนะคะสัตว์ประหลาดตัวร้ายอะไรต่างๆ ดูน่าสนใจทุกอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเรื่องนี้เนี่ยเหมือนมีการวางปมเพื่อที่จะเปิดจักรวาลไปสู่ภาคใหม่ๆนะคะไม่แน่ใจว่าเขาจะเชื่อมโยงกับญี่ปุ่นไหมยังไงเอ่ยอันนี้ต้องมาติดตามกันนะคะ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้มองก็คือเรื่องนี้ก็ทีมผู้สร้าง Train to Busan อีกแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ทำถึงกว่า The Bequeathed <laughs> จุดที่เรายังไม่ค่อยชอบสำหรับ parasyte the grey ก็มีอยู่จุดเดียวก็รู้สึกว่าตัวละครนางเอกเนาะที่ถูกปรสิตเข้าสิงอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องสลับร่างไปมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรารู้สึกว่าเขาปูความสัมพันธ์ของตัวละครปรสิตกับนางเอกได้ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรอ่ะเราไม่ได้รู้สึกผูกพันกับ2ตัวละครนี้ถึงแม้จะอยู่ในร่างเดียวกันนะแต่ว่ามันมีช่วงที่ interact ระหว่างกันน้อยมากๆเลยทำให้ในช่วงท้ายเรื่องนะที่จะต้องจากลากันอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้ชวนให้อินสักเท่าไหร่ มันไม่ได้มี moment ที่แบบว่าเฮ้ยสู้ไปด้วยกันหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างมันดูแบบว่าต่างคนต่างทำหมดพอในถึงช่วงท้ายที่จะต้องแบบว่าใช้ประโยชน์ของความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาปูมาได้ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เลยทำให้มันยังไม่ได้ถึงในจุดที่จะทำให้เราประทับใจได้เท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆเท่านั้นสำหรับ parasyte the grey นะคะ อันดับที่2นะคะยกให้ The whirlwind ค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวการเมืองที่แบบ พูดถึงการเมืองก็คือต้องปวดหัวแล้วล่ะ แต่ว่าเรื่องนี้สนุกมาก สนุกเพราะว่าตัวละครห้ำหั่นกันด้วยสมองอะแล้วแบบทำได้แบบถึงพริกถึงขิงมากๆ ก็คือเรื่องราวมันจะเล่าเหตุการณ์หลังจากที่ประธานาธิบดีถูกฆาตกรรมนะคะ นายกก็แบบอยากจะขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีแทน แต่ว่ารองนายกก็คือแบบว่าฉันไม่ชอบตานี่ฉันจะขัดขวางทุกทางอะไรเงี้ยคือ2คนที่แบบทัศนคติต่างกันเนี่ยก็ต้องมาห้ำหั่นแข่งกันต้องหาทางต่อสู้ผลัดกันรุกผลัดกันรับกันคนละหมัด2หมัดกันอย่างเงี้ยตลอดทั้งเรื่องอ่ะมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าเข้มข้นดุเดือดกันทั้งเรื่องเลยอ่ะมันทำให้ประเด็นการเมืองที่มันปวดหมองอ่ะมันก็ปวดหมองเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันสนุกอ่ะมันน่าติดตามมันเข้มข้นมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือนักแสดงเนี่ยมีแต่รุ่นใหญ่ๆแล้วแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยค่ะฟาดฟันกันมากันแบบถึงเครื่องมากๆเลยซึ่งคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของใครหลายๆคนแต่ว่าจุดที่ทำให้เราแบบยังไม่ใช่ที่สุดของช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยสำหรับเรื่องนี้ก็คือ การดำเนินเรื่องของเขาอะมันดูไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือตอนแรกเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นการ แข่งขันเลือกตั้งไหมแบบว่านายกจะขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีอะไรอย่างนี้แต่ว่ารองนายกขัดขวางอะไรเงี้ยน่าจะเป็นสงครามการเลือกตั้งหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่นะคะประเด็นการเลือกตั้งคือจบไปแบบต้นเรื่องเลยเนาะซึ่งจุดหมายหลักของเรื่องจบไปแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นคือเราไม่รู้ว่าเขาสู้กันไปเพื่อที่จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนอ่ะมันเหมือนเป็นการสู้ไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่เห็นจุดหมายปลายทางว่าแบบว่าชนะแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามองข้ามไปแล้วมองแค่ว่ามันเป็นเกมการเมืองที่มีการแข่งขันที่มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกทุกอย่างมันต้องดำเนินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอที่จะรับได้ในจุดนี้นะคะอีกจุดหนึ่งก็คือตัวละครทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งนายกแล้วก็รองนายกคือมีความเลวทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่นะคะก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันเพียงแต่ว่ามีแนวทางที่เลวร้ายไม่ต่างกันซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยปักหมุดเลือกทีมได้ยาก <laughs> มันเป็นจุดที่แบบว่าโอ้คนนั้นก็ไม่ได้น่าเอาใจช่วยเท่าไหร่คนนี้ฉันก็หมั่นไส้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันเลยขาดคนที่จะพาเราแบบว่าเกาะติดชวนเอาใจช่วยไปได้ตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็พอมีแหละแต่โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันไม่น่าเชียร์ทั้งคู่อ่ะก็เลยทำให้ซีรีส์มันขาดตรงจุดนี้ไปแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ดราม่าการเมืองที่สนุกมากๆแบบว่าทุกคนได้ดูรับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะอันดับหนึ่งนะคะสำหรับดิฉันยกให้เรื่องนี้ค่ะ The 8 Show ค่ะ The 8 Show นะคะก็เป็นแนวระทึกขวัญเล่าเรื่องราวคน 8 คนที่มาร่วมเล่นเกมโชว์นะคะจัดสรรเงินรางวัลให้เหลือมากที่สุดนั่นเองเนาะซึ่งเงินรางวัลมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตามระยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ในเกมนะคะเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายในเกมนี้เนี่ยมันสูงกว่าข้างนอกถึง1,000 เท่าเพราะฉะนั้นการจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยคุณก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะไม่งั้นเนี่ยเงินรางวัลคุณก็จะสูญหายไปอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะเรื่องนี้หลายๆคนก็คงจะรู้สึกว่าฮะ ใช่หรอเรื่องนี้อันดับหนึ่งเลยหรอแต่สำหรับเราเราชอบมากเราชอบตั้งแต่ไอเดียคอนเซปต์ของเรื่องละเพราะว่ามันสะท้อนประเด็นทางสังคมในหลายๆแง่มุมเลยตั้งแต่ในเรื่องของความโลภละเรื่องของเงินรางวัลมันยิ่งอยู่นานมันยิ่งได้เงินก็จริงแต่ว่าความฟุ่มเฟือยมันก็คือจุดหนึ่งที่มันจะทำให้เราเนี่ยล้มเหลวได้อะอันนี้คือประเด็นหลักของเรื่องที่ใส่เข้ามานะคะต่อมาเลยก็คือประเด็นเรื่องของชนชั้นอันนี้คือเขามาเฉลยกันในซีรีส์อีกทีเนาะว่าทุกคน8คนจะอยู่ในห้องคนละชั้น8ชั้นนะคะโดยที่ ทั้ง8ชั้นเงินรางวัลจะได้ไม่เท่ากันคือเหมือนกับว่าทุกชั่วโมงจะมีการเพิ่มเงินรางวัลไป แต่ละชั่วโมงอยู่แล้ว อย่างชั้น1เนาะพอผ่านไป1ชั่วโมงก็ได้เพิ่ม1บาทอะไรอย่างงี้ แต่ว่าชั้น8ผ่านไป1ชั่วโมงได้เพิ่ม 1,000 อ่ะเนี่ยคือความแตกต่างระหว่างชนชั้น เพราะฉะนั้นนะคะ พอมันได้ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเกิดการปฏิบัติอะไรที่แตกต่างกัน คนที่มีอำนาจเหนือที่สุดแน่นอนก็คือคนที่ได้เยอะที่สุด คนที่อยู่ชั้นบนที่สุดนะคะ ที่สามารถควบคุมหลาย ๆ อย่างคนชั้นล่างๆได้นะคะ ซึ่งประเด็นชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นกันมาหลายเรื่องละ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนำเสนอออกมาเป็นรูปธรรมให้เราได้เห็นแบบชัดเจน และรู้สึกว่าประเด็นนี้แข็งแรงมากๆสำหรับซีรีส์ค่ะ ต่อมาก็คือประเด็นเรื่องของการเป็นเกมโชว์ เกมโชว์นะคะ แน่นอนสิ่งที่คนทำเกมโชว์สนใจก็คือเรตติ้งความนิยม ยอดผู้ชม ยอดไลค์อะไรต่างๆ สายทำคอนเทนต์จะต้องรู้อยู่แล้วนะจะต้องเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้ว ซึ่งเขาเอาประเด็นนี้เข้ามาพูดถึงเข้ามาใส่เข้าไปมีส่วนร่วมในเกม เพราะว่าเวลาที่ดำเนินไปในเกมในเรื่องเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความนิยมที่คนดูที่จะชื่นชอบ เหมือนกับว่าถ้าคนดูชอบเขาแบบส่งสติกเกอร์มาให้อ่ะก็พอรายการได้รับสติกเกอร์ปุ๊บก็คือเหมือนต่อเวลาในเกมให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนในเกมต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนดูสนุกทำยังไงก็ได้ให้คนดูแบบส่งสติกเกอร์เพิ่มหัวใจให้อะไรอย่างนี้ ทุกคนก็จะหาทางนู่นนี่นั่นมาต่างๆมากมายค่ะ ก็มีทั้งวิธีที่สร้างสรรค์ไปจนถึงวิธีรุนแรงเลย แน่นอนค่ะว่าคนดูก็ต้องชอบอะไรที่มันรุนแรงเร้าใจอยู่แล้วเนาะทำให้บรรยากาศในเกมเนาะตอนแรกที่ทุกคนเหมือนจะร่วมมือกันเป็นอย่างดี พอมันดำเนินไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้มข้นมีความระทึกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มันก็มีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ ซึ่งคนที่ไม่ชอบส่วนใหญ่นะ เขาไม่ชอบที่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ระทึกขวัญในแบบที่คาดการณ์กันเอาไว้ คือหลายๆ คนก็คาดหวังว่าเรื่องนี้มันจะมาแนวเดียวกับ Squid Game นะคะที่ว่ามีแต่ละด่านใครแพ้ด่านนี้ก็ต้องตายอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้กลับกันคือมันไม่มีคนตาย คือถ้ามีคนตายปุ๊บเท่ากับเกมจบ เพราะฉะนั้นแต่ละตอนมันก็เลยจะต้องดำเนินไปเรื่อยๆ โดยที่ห้ามมีคนตาย แต่ก็ยังมีความรุนแรงอยู่ แต่ว่าห้ามมีคนตาย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันไปไม่สุดในเรื่องของความระทึกขวัญ แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าตรงจุดนี้น่าสนใจนะกับการที่มันไม่มีคนตาย เพราะคือถ้ามันมีคนตายปุ๊บคือโอเค มันเดา step ของเรื่องได้ละ แต่ว่าตรงจุดเนี้ยพอการตายมันไม่ใช่จุดสิ้นสุด เราก็คาดเดาไม่ได้แล้วว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหน เกมมันเข้มขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปดำเนินไปในทิศทางไหน แต่ละคนเดี๋ยวก็ร่วมมือกัน เดี๋ยวก็หักหลังกัน เดี๋ยวก็สู้กับต่อกันอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้มีแต่สิ่งที่คาดเดาไม่ได้ เลยรู้สึกว่าตรงจุดนี้แหละ คือจุดที่ทำให้เราชอบทำให้เรา enjoy กับเรื่องมากกว่า และที่ชอบอีกอย่างก็คือการนำเสนอนะคะ ก็จะมีความ weird ความแปลกนะคะ มีความอินดี้นะคะ สอดแทรกความตลกหน้าตายอะไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะทำให้เรื่องราวค่อนข้างมีชีวิตชีวามากๆเลยเนาะตัวละครมีความสุดโต่งกันทั้งนั้นเลยนะคะ เลยทำให้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีความเดือดเข้มข้น มีความแปลก แต่ก็มีสีสันหลายๆอย่าง และรู้สึกว่าค่อนข้างกลมกล่อมทีเดียวสำหรับแนวระทึกขวัญแบบนี้นะคะ โดยส่วนตัวก็เลยชื่นชอบเรื่องนี้มากๆในช่วงครึ่งปีแรก ก็เลยขอยกตำแหน่งซีรีส์ที่ชอบที่สุดสำหรับซีรีส์เกาหลี Original Netflix ในช่วงครึ่งปีแรกให้กับ The 8 Show ไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของดิฉันสำหรับซีรีส์ Original Netflix เกาหลีในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ ทุกคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ส่วนในครึ่งปีหลังนะคะ ก็มีซีรีส์ที่เตรียม on air ต่อเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีทั้ง Sweet Home ซีซั่น3นะคะ ก็เป็นบทสรุปเรื่องราวการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์แล้ว ตามมาด้วย gyeongseong creature ซีซั่น2ค่ะ ก็เป็นบทสรุปเรื่องราวกับสัตว์ประหลาดนะคะ จากยุคอดีตนะคะ ที่เชื่อมโยงมาสู่ยุคปัจจุบันค่ะ ตามมาด้วย The Frogs ค่ะ ซีรีส์ระทึกขวัญค่ะ เรื่องราวของชายหนุ่ม 2 ยุคนะคะ ที่ชีวิตเริ่มพังหลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาค่ะมิสเตอร์แพลงตอนค่ะ ชายหนุ่มที่ไร้คนต้องการค่ะ ที่ได้มาร่วมเดินทางไปกับหญิงสาวที่ไร้ความสุขค่ะ Hellbound ซีซั่น2ค่ะสานต่อเรื่องราวบนโลกที่เกิดการลงทัณฑ์จากนรกนะคะ แล้วก็มีการฟื้นคืนชีพของคนที่ตายไปแล้วนะคะ ซีรีส์ The Trunk ค่ะ กงยูกับซอฮยอนจินนะคะ ก็เป็นการเปิดโปงบริการแต่งงานลึกลับค่ะ แล้วก็การพบกับหีบปริศนาที่ไขความจริงทุกอย่างค่ะ แล้วก็เรือธงของปีของ Netflix นะคะ อย่าง Squid Game Season 2 ค่ะ ก็มาสานต่อเรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากเกมพื้นบ้านนะคะ แลกกับเงินรางวัลมหาศาลนั่นเองเนาะ มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะ โดยเฉพาะซีรีส์ภาคต่อทั้งหลายค่ะ ก็มาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งหลังนะคะ ซีรีส์เรื่องไหนจะทำให้ดิฉันประทับใจได้มากที่สุดนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านก็ที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องดดูเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ